ยืนอยู่ลู่วิ่งที่หนึ่งนะครับอ่ะมาเรื่อยๆ ฟิลิปโป้นะฮะ ตามมาตัวนี้น้องโลมา พี่เปปเปอร์ น้องเนโต้ น้องนันนาย น้องลอฟเตอร์ น้องเจได น้องพอสน้องอสึและน้องอูมาเวสนะครับ จากฝั่งสิงคโปร์ มาครับในรอบนี้นะฮะ รอบชิงถ้วยรางวัลครับ กับในงาน The King Rider of Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบห้า และเดี๋ยวเรามาดูกันนะในรอบนี้ ในรุ่นวัย หก ขวบ เจ็ด เดือน ใครจะได้มาเป็นแชมป์ครับ กับในงาน The King Rider of Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ณ สนามกีฬากลางจังหวัดอยุธยาแห่งนี้ครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันในรอบนี้ครับจะมีน้องดาเนียล น้องฟิลิปโป น้องโลมา น้องเปปเปอร์ น้องเนโต้ น้องนันนาย น้องล็อบเตอร์ น้องเจได น้องพอดน้องอสึและน้องอูมา ใครจะมาสร้างแชมป์สร้างชัยไป เอ้า ขอเสียงกองเชียร์ดังๆหน่อยแล้ว เตรียมความพร้อม คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready ไปครับ เอาให้มันเป็นตำนานลูกเล็งขึ้นไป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 อีกแล้ว ชิงโค้งแรกมาเป็นดาเนียลอีกแล้วครับ ตามมาต่อด้วยน้องโลมาความหวังของหมู่บ้านของเรา จะขึ้นแซงดาเนียลได้ไหมนะฮะ อันดับที่สามครับเร่งขึ้นมาครับ ยังเป็นน้องเจไดครับ ตามมาต่อด้วยพี่เนโต้ฮะ น้องไซตามะเร่งมาน้องนนาย ขึ้นมาครับน้องพอชอูมาเวสครับ น้องอาสึฮะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ครับหนึ่งกับสองเอายังไง โลมาความหวังของหมู่บ้านแซงได้ไหม ยังเป็นดาเนียลนะจากฝั่งประเทศจีนครับยังบางลายได้อยู่ โลมาก็แม่พยายามครับ หาช่องทางแซง ทางตรงทางตรงใส่ยับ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 ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย และอันดับที่หนึ่งครับแชมเปี้ยนนะฮะ เป็นของน้องดาเนียลครับ ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับดาเนียลนะฮะแชมเปี้ยนครับ อันดับที่สองก็ทำเต็มที่เลยแม่จี้ดาเนียลมาเป็นน้องโลมาความหวังของหมู่บ้าน อันดับที่สามนะฮะเก็บแชมป์ได้ครับเป็นน้องเจได อันดับที่สี่นะเก็บแชมป์ได้ครับเป็นน้องเปปเปอร์เออเป็นน้องเนโต้นะน้องไซตามะนั่นเองอันดับที่สี่ อันดับที่ห้านะฮะวิ่งขึ้นมาเป็นน้องฟิลิปโป้นะฮะอันดับที่ห้า อันดับที่หกชัดไหมเอ่ย ชัดแล้วนะอันดับที่หกนะเข้ามาเป็นน้องพอชนะครับ อันดับที่เจ็ดเข้ามาเป็นน้องณนายนะฮะ อันดับที่แปดเข้ามาเป็นน้องเปเปอร์ อ่าแล้วก็อันดับที่สิบนะเข้ามาเป็นน้องลอฟเตอร์